เจริญสุขเจริญพรในคลิปที่2นี้ก็อาตมาก็จะมาพูดในเรื่องของ นิทานชาดกเหมือนเดิม แต่เป็นเรื่องที่2นะ นิทานชาดกเรื่องนี้ก็ ชื่อเรื่องว่าสมิทธิชาดก ชาดกว่าด้วยการไม่รู้เวลาตาย โยมเคยฟังไหม ไม่รู้เวลาตาย เป็นยังไง พระศาสดาเมื่อเสด็จเข้าไปอาศัยกรุงราชคฤห์ประทับอยู่ณพระวิหาร ตโปธาราม ทรงปรารภพระเถระชื่อสมิทธิ ตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ ความนั้นเกิดขึ้นจากพระเถระองค์หนึ่งนามสมิทธิ ภิกษุรูปนี้มีผิวพรรณ ผิวกายผุดผ่อง งดงามดุจทองคำโยม แม้รูปหน้ารูปกายก็สมส่วนงามพร้อมกัน พระเถระรูปนี้แม้จะงามพร้อมด้วยรูปโฉมแต่ ก็ไม่ได้ยินดีในความงามนี้เลย ท่านหมายมั่นจะศึกษาพระธรรม ละจากกามกิเลสทั้งปวง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้หญิงสาวหลายคนที่เฝ้ามองที่เฝ้าหมายปอง อยู่นะล้วนเกิดความเสียดายและก็เสียใจ หลายๆคนเป็นอย่างมาก แล้วหญิงสาวหลายคนก็อุทานพูดว่าโธ่ดูสิ รูปงามออกอย่างนั้นไม่น่าออกมาบวชเลย เมื่อออกบวชเป็นเพศบรรพชิตแล้ว เถระภิกษุสมิทธิก็ตั้งใจปฏิบัติธรรม ตั้งจิตอธิษฐานให้บรรลุซึ่ง พระธรรมนะ อย่างที่ได้ตั้งใจไว้ได้บำเพ็ญอุเบกขาบารมีอย่างยิ่งยวด ความสุขอื่นใดก็ไม่เทียบเท่าสุขจากใจได้ พระธรรมนั้นเล่าจะบันดาลให้เกิดสุขได้ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ของเรานี้ ขอให้ได้บรรลุธรรมอย่างที่ตั้งใจด้วยเถิดพุทโธพุทโธพุทโธ เมื่อถึงคราวต้องปฏิบัติ กิจสงฆ์ พระเถระรูปนี้ก็ปฏิบัติได้อย่างดี ไม่เคยขาด แม้กิจ ที่ทำบางครั้งทำให้ต้องผ่านพบกับอุปสรรค ของการบรรลุธรรม องค์พระเถระก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ด้วยใจอันสงบ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง พอเธอเจอเห็นเธอก็อุทานบอกว่าอุ๊ย ภิกษุรูปนี้ช่างงามนัก หน้าตาก็ดี ดีกว่าชายคนไหนในหมู่บ้านเราซะอีกนะเนี่ย แหมน่าเสียดายจังไม่น่าออกบวชเลย อย่างนี้ต้อง หมั่นมาใส่บาตรซะแล้วสิ เห็นพระรูปงามก็อยากใส่บาตรใช่ไหมรูปหล่อ นี่แหละกามของมนุษย์ ละจากกามเหล่านี้ได้จิตใจของเราย่อมมีความสุขที่สงบกว่าพุทโธพุทโธ แม้หญิงสาวหลายคนจะรู้สึกหวั่นไหวกับรูปโฉมและผิวพรรณอันงดงามของพระสมิทธิเถระ แต่ด้วยยังศรัทธาในพระพุทธศาสนาและข้อปฏิบัติที่ดี ของ พุทธศาสนิกชน จึงทำให้ไม่มีหญิงคนใดเลยที่จะก้าว ล่วงเกินให้องค์พระต้องหม่นหมอง ภิกษุรูปนี้นอกจากรูปงามแล้วยังเทศนาธรรมให้เพราะอีกด้วย เทศนาธรรมได้ไพเราะอีกด้วย ความสุขที่ได้ฟังธรรมจากท่านมันสุขยิ่งกว่าการที่ได้หมายปอง คนรักอีกนะเนี่ย เขาพากันพูดนะ วันหนึ่งท่านสมิทธิเถระตั้งความเพียรตลอด คืนยันรุ่ง พอรุ่งเช้าสว่างแล้วก็คิดจะ ชำระกายให้สดชื่น ปลดเปลื้องจากความเพียรเมื่อยล้านะ โอ้เช้าแล้วนี่วะอาบน้ำชำระร่างกายก่อนออกบิณฑบาตน่าจะดีเขาก็พูดงี้นะ เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้ว ท่านก็ผึ่งกายอันมีสีดุจทองคำให้แห้งนะ อัตภาพอันสมบูรณ์คล้ายรูปทองอันนายช่างหล่อหลอมไว้อย่างงดงาม เมื่อผิวกายแห้งแล้วขณะที่กำลังนุ่งผ้ามือหนึ่งก็ถือผ้าห่มยืนอยู่ ก็มีเทพธิดาปรากฏกายขึ้น ครั้งนั้นเทพธิดานางนี้ เมื่อได้เห็นส่วนแห่งความงามในร่างกายของพระเถระ ก็มีจิตปฏิพัทธ์ ปรากฏกายเย้ายวนให้พระเถระสมิทธิออกจากธรรมแล้วมาร่วมสุขกับนาง ท่านภิกษุท่านยังเด็กเยาว์วัยหนุ่มแน่นมีผมดำประกอบด้วยความหนุ่มทั้งยังเจริญ มีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส ท่านเป็นเช่นนี้ ไม่บริโภคกามประโยชน์อะไรด้วยการบรรพชา จงบริโภคกามเสียก่อนเถิดภายหลังจึงค่อยออกบวชมาบำเพ็ญสมณธรรม เทพธิดาพูดนะ แน่ ภิกษุก็เลยพูดบอกว่าแน่ เทพธิดาเราไม่รู้ความตายของเราว่า เราจะตายเมื่ออยู่ในวันโน้นเรากำหนดเวลาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะบำเพ็ญสมณธรรม ในตอนยังเป็นหนุ่ม แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ถ้าอย่างนั้น ก็แล้วแต่ท่านเถิด นางเทพธิดาพูดนะแล้วแต่ท่านเถิด ข้าขอลาก่อนเทพธิดาก็ลาไปพอได้ยินเสียงพระภิกษุรูปนั้นพูดใช่ไหม เทพธิดาครั้นไม่ได้การต้อนรับจากพระเถระก็หายไปณที่นั่นเองหายแวบไปเลย พระเถระเข้าไปเฝ้าพระศาสดาแล้วกราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ เรื่องราวก็เป็นอย่างนี้แหละพระพุทธเจ้าค่ะ เทพธิดาองค์นั้นเมื่อรู้ว่ากระหม่อม หมายมั่นที่จะศึกษาพระธรรม และหวังได้ความสุขกับพระธรรมเท่านั้น นางก็เลือนหายไปโดยพลันเลยพระเจ้าค่ะ ดูก่อนสมิทธิ ก็เทพธิดาเล้าโลมเธอมิใช่ในบัดนี้เท่านั้น แม้แต่ก่อนโน้น เทพธิดาทั้งหลายก็เล้าโลมนักบวชบัณฑิตเหมือนกัน ครั้นเมื่อทูลอาราธนาพระศาสดา <coughs> จึงทรงนำเรื่องอดีต มาตรัสเล่าดังนี้ ในอดีตกาล <coughs> ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ ในกาสิคามตำบลหนึ่ง เมื่อแรกเกิดทารกน้อยผู้นี้ก็เปล่งรัศมีความงดงาม ผิวพรรณผุดผ่องดังทองคำ หน้าตางามดังขีดเขียนไว้ ครั้นเติบโตเป็นเด็กก็งดงามเกินกว่าเด็กคนใดๆ จึงทำให้ เขาเนี่ยเป็นที่รักใคร่ของผู้ที่เห็นอยู่เสมอ อุ้ยดูสิ เด็กคนนี้น่ารักจัง โตขึ้นมาต้องหล่อเหลาเอาการแน่ ว่าไงจ้าเด็กน้อย ไปเที่ยวกับพี่ไหม นี่เธอกะจะหลอกเด็กเชียวหรือนะ พวกสาวๆก็ แซวกันแล้วนะ เด็กน้อยคนนี้น่ารักจริงๆ อย่างที่เธอว่าเลยนะเนี่ย เมื่อเด็ก น้อยคนนี้เติบโตเข้าสู่วัยหนุ่ม ได้เล่าเรียนศิลปศาสตร์ทุกชนิด ครบพร้อมด้วยความรู้ฐานะและรูปร่าง จึงทำให้เขาเป็นที่หมายปองของหญิงสาวที่ได้พบเห็นและรู้จัก มีแต่เหล่าบรรดาหญิงสาวเท่านั้นที่หมายปองบัณฑิตหนุ่มผู้นี้ แม้แต่ผู้เป็นพ่อกับแม่ของหญิงสาวเหล่านั้นเอง ก็หวังที่จะได้บัณฑิตผู้นี้มาเป็นลูกเขยด้วย <coughs> ก็เลยบอกว่าลูกเอ๋ย เจ้าจะว่าอย่างไรกันล่ะ มีหญิงสาวมากมาย พ่อของเด็กคนนั้นนะ มีหญิงสาวมากมายที่มาหมายปองในตัวเจ้า และตอนนี้เจ้าก็ถึงวัยที่จะมีครอบครัวได้แล้ว เจ้าได้มองใครที่จะมาเป็นคู่ครองบ้างหรือยังล่ะ หากยังเจ้าจะ มีใจคิดชอบลูกสาว สหายรักของพ่อได้หรือ ไม่ล่ะ หรือไม่เอาจะเอาไหมล่ะถามลูกชายนะ น้องเขาเป็นคนดีนะลูก หากแม่ได้มาเป็นลูกสะใภ้ก็คงจะดีละสิ ท่านพ่อท่านแม่ เขาก็บอกพ่อแม่ว่า ท่านพ่อท่านแม่ ลูกต้องกราบขออภัยนะ ที่ไม่อาจครองรักกับหญิงสาวที่หมายมั่นไว้ให้ได้ ลูกไม่ได้รักนางเลย และลูกก็ไม่สามารถที่จะฝืนใจให้ครองคู่กับนางได้ โปรดให้อภัยลูกเถิด ที่ไม่สามารถทำตามที่ท่านทั้งสองขอร้องได้ ลูกชายบอกนะ พ่อก็บอกว่า เพราะเหตุไรหรือ หรือว่าเจ้ามีหญิงสาวคนอื่นอยู่ในดวงใจเสียแล้ว ลูกชายก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกลูกเอ๋ย ผู้เป็นแม่ก็บอกว่า ไม่เป็นไรลูกเอ๋ย ไม่ต้องเป็นหญิงสาวที่พ่อแม่เลือกให้ก็ได้ ไม่ว่าเจ้าจะมีใจชิดชอบกับหญิงใด พ่อแม่ก็จะรักหญิงนั้นเหมือนกับเจ้ารักนั่นแหละลูก ลูกชายก็บอกว่า ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ที่ลูกไม่สามารถครองรักกับหญิงสาวผู้นั้นไม่ได้ เพราะเป็นเพราะลูกมีใครในหัวใจ แต่เป็นเพราะลูกจะละจากกิเลสทั้งปวงแล้วออกบวช เพื่อแสวงหาความสุขในเพศบรรพชิตมากกว่า เมื่อรู้ถึงความตั้งใจของบุตรชาย พราหมณ์ผู้เป็นพ่อเนี่ย เห็นการออกบวชเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ จึงมิได้ห้ามปรามนะ บัณฑิตหนุ่มแล้วก็ละจากเพศฆราวาส ออกบวชเป็นฤาษีนับแต่บัดนั้น เมื่อบวชเป็นฤาษียังอภิญญาสมาบัติให้เกิด อาศัยสระแห่งหนึ่งอยู่ใกล้หิมวันตประเทศ มุ่งศึกษาธรรม ตั้งจิตอธิษฐานประพฤติตนอยู่ในศีล ภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ ด้วยบุญต่างๆ ที่ทำมาขอให้การนั่งสมาธิในครั้งนี้ ได้บรรลุแจ้งในธรรมด้วยเถิด อธิษฐานอย่างนี้นะ ด้วยอารยประเทศที่เป็นป่าเขา ฤาษีก็อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์นี้อย่างสันโดษ จึงทำให้เกิดสมาธิได้ตั้งจิตศึกษาพระธรรมได้ดีอย่างที่ตั้งใจไว้ ท่ามกลางป่าเขาและลำธารนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมได้เลย จนอยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเหตุอันเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมของดาบสตนนี้เข้า คืนนั้นดาบสได้บำเพ็ญเพียรอยู่ตลอดคืนยันรุ่ง พอเวลาฟ้าสว่างจึงเลิกจากการนั่งสมาธิแล้วก็ออกมาอาบน้ำชำระร่างกายให้สดชื่น หลังจากอาบน้ำชำระร่างกายแล้วขณะที่ฤาษีกำลังนุ่งผ้าเปลือกให้ไม้ผืนหนึ่งแล้วจับอีกผืนหนึ่งไว้ ผึ่งสรีระให้แห้ง ขณะนั้นเทพธิดานางหนึ่งก็มองดูอัตภาพ อันรูปโฉมงดงามของพระดาบสมีจิตปฏิพัทธ์ จึงปรากฏกายขึ้น ก็เลยพูดว่าดูก่อนท่านผู้ทรงศีลท่านยังไม่ทันได้บริโภคกามเลยมาเที่ยว ภิกษาเสียท่าน จงบริโภคกามเสียก่อน แล้วจึงเที่ยวภิกษาเถิด เวลาบริโภคกามอย่าล่วงเลยท่านไปเสียเลย แม้เทพธิดานี้จะมีรูปร่างงดงามเกินหญิงใดก็ไม่อาจทำลายศีลของฤาษี นี้ทลายลงได้ พระดาบสไม่ได้สนใจใยดีกับคำเชิญชวนของเทพธิดานั้น ยังตั้งมั่นอยู่ในจิตเป็นสงบ มาสิท่านดาบสเราจะทำให้ท่านมีความสุข จงลืมธรรมะเหล่านี้ไปเสียสิ้นมากับเราเถอะ เราไม่รู้เวลาตาย ไม่ได้โดยแท้ เวลาตายยังปกปิดอยู่ หาปรากฏไม่เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่บริโภคกามแล้วเที่ยวภิกษา เวลากระทำสมณธรรมอย่าล่วงเลยเราไปเสีย เทพธิดาเมื่อสดับคำของ ผู้ทรงศีลแล้วก็หายไปณที่นั้นเอง พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดง และทรงประชุมชาดกว่าเทพธิดาในครั้งนั้นได้เป็นเทพธิดาในครั้งนี้ ฤาษีผู้ทรงศีลเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ แม้แต่พญามารที่จะส่งลูกสาวมายั่วยวนพุทธเจ้าก็ไม่ได้ผลเหมือนกับภิกษุรูปนี้ ในคติธรรมนี้ถ้าเรามีศีล รักษาศีลดีมีสติมั่นคงโยม พญามารหรือมารอะไรก็ตามที่จะมายั่วยวนรับรองไม่เกิดกิเลสรับรองไม่หวั่นไหว มีทางที่จะแก้ไขได้ นี่คือคติธรรมของนิทานเรื่องนี้ ภิกษุสมิทธิผู้บำเพ็ญเพียร ได้บรรลุธรรม เห็นธรรม ดับทุกข์ดับกิเลสดับตัณหาอะไรทุกอย่างดับหมด เห็นไหมไม่สนใจว่าท่านจะมายั่วยวนยังไงท่านจะมาเล้าลมยังไงท่านก็ไม่สนใจเห็นไหมล่ะ ครั้งพุทธกาลท่านก็คือพระพุทธเจ้า สามารถปราบมารผจญได้ นี่คือนิทานชาดกที่นำมาในเรื่องนี้ ก็ขอเจริญพรนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้อาตมาด้วยก็ขอเจริญพร